เป็นจังไดล่ะ เขาว่าจังได
เพิ่นว่าอีกสามมือจังสิได้เกี่ยวแม่
สามมือจังไดเข้ากอบเบิดล่ะมันคงบ่ทันล่ะเนาะโทรหาผู้ใหม่เบิ่งกันนะ
สิโทรหาไผอีกแม่ถ้าบ่ได้ตีแค่สองมือเอง
มือเฮือบ่มีกิ่งดอกมึงเห็นบ่กำนันเหลียนัดกูสามมือสี่มือนี่บ่เห็นมาเกี่ยวอยู่นี่
แล้วแม่มีไผอีกรถเกี่ยวบ้านเฮาแม่มีไผอีกเฮ้ยให้ตามถามแน่
จักกูสิโทรหาไผเว้ยทัดหน้าทัดหลังผู้นั้นผู้นี้ก็บ่ได้ดังใจกูคักเออเออรถพ่อใหญ่เก๊กเนี่ยโทรถามเราไป
ฮัลโหลพ่อเก๊กพอสิว่างบ่เนาะมื้อแลงมื้อนี้แหมมาลงเกี่ยวให้นะครับน้าแม่โอสามให้น้อยๆคือเก่านั่นละ
คันเราว่างเรามาให้ได้อสมอนบอกกูเลือกเราเลยปีนี้
ฮะอีหยังก่อ
มาแล้วแม่นบ่มาแล้วแม่นบ่
รถเกี่ยวอยู่ไฟแนนซ์โอ้ยเอาไปเขาเต้เพิงละหั่นบาทนี่เออซ้ำนี่ล่ะพ่อเก๊ก
โอ้ยกูสิเฮ็ดจังใดล่ะบานละนะแม่จุ้ยแล้วได้รถคันใด
สิรถคันใดแม่จุ้ยแล้วบ่ได้ใส่รถเกี่ยวจ้าแล้วเกี่ยวมือ
ป้าดน้ำบ่หน่อยแล้วเกี่ยวมือนั่นนะ
แมนเกี่ยวมือแล้วฟาดเขาเอาพร้อมได้แม่แล้วบ่ใส่รถสีพร้อม
เฮ้ยแม่จุ้ยผู้เดียวคือสิเฮ็ดได้ปานนั่นโยนนี่
เว้ยแม่จุ้ยบ่ได้เฮ็ดผู้เดียว
ผู้ใดสิมาซอยเราเฮ็ดอยู่หั่นพี่น้องเราติ
บ่แมนแม่ฟังเด้อคนมาซอยแล้วเกี่ยวเขาน่ะสิบแปดคนเราใส่จังสี่เดี๋ยวเราบอกว่าผู้ใดเป็นผู้บ่าวเก่าเรามาเกี่ยวเขาซอยแล้วแน่ว่าซั่น
มี แม่นอีหลีติเขามาพร้อมที่ตั้ม
บ่มาจังใดเขาแล้วจะแล้วขึ้นเล่าพอแหง
หรือกูสิเฮ็ดคือจังแม่จุ้ยบ่มันจังสิแล้วเร็ว
โอ้ โอ้ยเว่าไงหัวเลยต่อแม่แม่จุ้ยแล้วก็เป็นตะเบิงว่าสันบ่แปลกดอกที่ผู้บ่าวเราสิบแปดสิบเก้าคนน่ะเหลียวมาเบิงแม่เจ้าของว่าสันแต่อีพ่อข่อยกระจาป๋าเจ้าเศร้าแหลงอยู่แม่
มึงหูจักกูหน่อยไปตาตั้มเอาโทรศัพท์มานี่
เอานี่โทรศัพท์ข่อยเจ้าเสียวไปยังแม่
ใส่เบอร์พยาบาลอยู่ใส่
แม่เสียวไปยังเบอร์ผู้ใหญ่บ้านน่ะ
เอออยู่ซื่อ
เอานี่เบอร์ผู้ใหญ่บ้านเอาเพิ่นรับแล้วนั่น
ๆฮัลโหลจ้าพยาบาลสันบ่จ้าซอยประกาศหอกระจายข่าวให้น้องโอได้บ่
แม่เจ้าสิประกาศเห็นหยัง
เอออยู่ซื่อๆไว้เขาเฮาสิได้ขึ้นเล่าเร็วๆประกาศว่าจังสี่เด้อจ้าพยาบาลสันผู้ใดเป็นผู้บ่าวเก่าผู้บ่าวใหม่น้องโอน่ะมาลงแขกเกี่ยวข่าวให้น้องโอแน่เด้อจ้า
โอ้ยมันก็คงบ่มีคนมาซอยเนาะขันว่าจังสัน
ว้ายขอบคุณหลายๆจ้าไอ้สันเดี๋ยวมาแลงเจอกันเด้อจ้า
แม่มันสิได้ผลตี
ประกาศจากพยาบาลเด้อ
หืม
ผู้ใดเป็นผู้บ่าวเก่าผู้บ่าวใหม่ไม่ใช่โอให้ไปเกี่ยวเข่าซอยแล้วเนี่ยเด้อเราฝากมาประกาศ
หืม ฮะเอาสั้นเลยตี
คอยก็สิไปผู้แรกนี่ล่ะเฮ้ยบักตั้มบักตั้มน้าแมวอยู่ใส่เฮ้ยให้กูเกี่ยวก่อน
ใส่บักตั้มตั้มใส่น้าแมงอยู่ใส่ ยัยให้กูเกี่ยวก่อน
ให้กูเกี่ยวก่อนใส่ใส่ล่ะ
ใส่ใส่
บักบัดบักนั้นมายังนี่
กูว่าเกี่ยวเข่าซอยแม่มึงอะเนี่ย
กูมาเกี่ยวเขาซอยแม่มึงอ่ะนี่
เกี่ยวเขาซอยแม่กูโอ้ยเขาประกาศให้ผู้บ่าวเก่าก็ผู้บ่าวใหม่แม่กูมาเกี่ยวสุมาหยัง
เอากะมาตัวถือกแล้วนั่นน่ะผู้เก่าบาดน่ะผู้ใหม่
ฮะ
เจ้าของกระไดจะบอกเขาเขิน